สำหรับการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดงาน EXPO 2028 Phuket Thailand ในขณะนี้ประเทศไทยได้ผ่านการประเมินความพร้อมจากคณะกรรมการ BIE และอยู่ระหว่างการหาเสียงพร้อมกับประเทศคู่แข่งอีก 4 ประเทศ คือสหรัฐอเมริกา เซอร์เบีย สเปน และอาร์เจนตินา ซึ่งผู้แทนจากประเทศสมาชิก BIE 171 ประเทศ จะคัดเลือกประเทศเจ้าภาพการจัดงาน และจะประกาศผลประเทศที่ได้รับคัดเลือกเป็นเจ้าภาพในเดือนมิถุนายนปีนี้ โดยในสัปดาห์นี้จะมีการจัดงาน EXPO 2028 Phuket Thailand Symposia เชิญกลุ่มเป้าหมายคณะกรรมการและประเทศสมาชิกคณะกรรมการ BIE เข้าร่วมงาน เพื่อรับฟังข้อมูลแนวคิดหลัก และจุดยืนของประเทศไทยในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ พร้อมทั้งนำเสนอศักยภาพของจังหวัดภูเก็ต และประเทศไทยในการจัดงานณกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสขณะเดียวกันการขอความร่วมมือจากเครือข่ายเอกชนในเวทีโลก ถือเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยทำให้ประเทศไทยมีโอกาสสูงมากขึ้น
การที่จะต้องประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อเพิ่มโอกาสประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิดีโอบทความนะครับ editorial ต่างๆนะครับรวมทั้งการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆ ทั้งออนไลน์ออฟไลน์ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับอย่างที่ Times Square เองก็คงจะเห็นภาพบรรยากาศของจังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งมั่นใจนะครับว่าที่พวกเราทำโดยความร่วมมือกันทุกๆฝ่ายจะทำให้ประเทศไทยมีโอกาสในการจะเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน Specialized Expo ภูเก็ต 2028 ในครั้งนี้ครับ และที่สำคัญที่สุดครับ ประเทศไทยคนไทยนั้นนะครับเรามีหัวใจที่อบอุ่นนะครับในการจะเตรียมความพร้อมจะเป็นเจ้าภาพนั้นความงดงามของคนไทยความงดงามของธรรมชาติ ความพร้อมของแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกอย่างภูเก็ตนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรามีความพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพได้เป็นอย่างดี เราน่าจะมีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานด้วยศักยภาพที่เต็มเปี่ยมของประเทศไทยของจังหวัดภูเก็ตครับ
ทางเราเนี่ยได้เป็นเจ้าภาพแล้วก็สามารถที่จะดำเนินการทุกอย่างในการตั้งใจที่ให้ภูเก็ตนะครับเป็น medical hub เป็น medical tourism ต่อไปนะครับ
ทั้งนี้หากประเทศไทยได้รับคัดเลือกให้จัดงาน Specialized Expo นับเป็นการจัดงาน Expo ระดับโลกครั้งแรกของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียใต้ จะช่วยให้ไทยมีเงินหมุนเวียนทางเศรษฐกิจในประเทศ จากทั้งคนไทยและต่างชาติประมาณ 5 ล้านคน เกิดเงินสะพัดประมาณ 50,000 ล้านบาท เกิดการพัฒนาเมืองของจังหวัดในกลุ่มอันดามันจากการกระจายรายได้ ส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศไทยในการเป็นศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ Medical Hub ของภูมิภาคและจะก้าวสู่การเป็นศูนย์การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพระดับโลก รวมถึงมีการบริหารและพัฒนาพื้นที่หลังการจัดงาน โดยสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดจะพัฒนาเป็นศูนย์บริการทางการแพทย์ และสาธารณสุขระดับนานาชาติครบวงจร ซึ่งก่อให้เกิดการพัฒนาทางด้านการแพทย์ สุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี ภายใต้การดูแลของโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต และพัฒนาพื้นที่ให้เป็นศูนย์ประชุมนานาชาติ และ Ecological Park ต่อไป ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดภูเก็ต